สวัสดีครับ วันนี้พบกับข้างทางกันอีกแล้ว วันนี้ผมได้ไปเจอเหรียญเหรียญหนึ่งครับผม ซึ่งเป็นเหรียญพญานาครุ่นแรก อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วหลังเรียบครับ สร้างประมาณ สิบเก้า คู่ เขาทำเป็นคู่ ทำเป็นคู่คือหน้าหลัง แต่ว่าผมไม่ได้ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่ด้านหลังจะเป็นพญานาคครับ เป็นพญานาคแบบนี้ อันนี้ก็เนื้อตะกั่วครับผม แล้วก็ตอกโค้ดครับ ตอกโค้ดครับผมก่อนอื่นที่ชมกันฝาก ก่อนที่จะชมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอกำลังใจหน่อยครับ ให้ครบ <laughs> จะได้มีตังค์มีเงินเดือน มาเช่าบูชาพระมาหาปล่อยกันถูกๆครับผม อันนี้ก็เล่นหากันประมาณคู่ละ คู่ละ สามถึงห้าพันเนี่ยมั้งครับ เป็นคู่ ผมก็ไม่แน่ใจครับผม เพราะว่าทุกคนมีเขาเก็บเงียบกันหมด อันนี้ผมได้มาหน้าเดียวครับผม อีกหน้าหนึ่งคนเขาเอาไปแล้วครับ อันนี้เป็นจานรอยจานหลวงพ่อ อันนี้แกะให้ดู โอ้ยังยังไม่แกะ ยังไม่แกะเลย ยังไม่ได้แกะอะไรเลย โอ้ ไปดูบนเนาะแป๊บหนึ่งนะครับแกะก็ได้ อ่ะ ชมกันแบบนี้นะครับ <laughs> แกะไม่ได้หามีดไม่เจอ ลืมเตรียมของครับผม อันดับแรกฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยครับผม ใครชอบใครสนใจครับผม อันนี้จะมาช่วยให้พี่ๆได้ตัดสินใจในการซื้อขายครับผม อันนี้ นี่เนาะ นี่ครับ ชมกันใกล้ๆครับผม นี่ครับ อันนี้ด้านหลวงพ่อ ด้าน อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปหลวงพ่อ อีกด้านหนึ่งจะเป็นพญานาค นี่ครับ จะเป็นพญานาค ข้างหลังจะเป็นตัวจาน ตัวจานอีกแบบหนึ่งนะครับ จานของพญานาคจะเป็นยันอีกแบบหนึ่ง อันนี้หลังเรียบ สร้างจำนวนการสร้างประมาณสามอย่างละสิบเก้าครับ ข้างหน้าสิบเก้า ข้างหลัง ข้างหลังก็สิบเก้าก็เป็นสามสิบแปดมั้งครับ น่าประมาณนี้ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว อันนี้รอยจานหลวงพ่อครับผม นี่ครับ สวยงามครับตัวหนังสือหลวงพ่อ คมชัดครับผม นี่ครับ เรามาชมด้านหน้าดีกว่าครับ ด้านหลังหลังเรียบ มี ด้านหน้าจะมีโค้ด ห้าโค้ดหรือไงเนี่ย ห้าโค้ดครับผม ห้าโค้ดก็จะมีโค้ดตัวนี้ หนึ่ง สองครับ สาม สี่ ห้า นี่ครับ อันนี้ให้สังเกตจุด อาจจะเป็นจุดจ่ายตังค์ก็ได้ครับ เนื้อตะกั่วนี่ครับ นี่ครับ เป็นรอย เขาเรียกว่ารอยสว่านมั้งครับเนาะ ตอนแกะแบบแกะอะไรครับผม นี่ครับ รายละเอียดดีครับผม อันนี้ทำไม อันนี้ก็จะเห็นเส้นสายฝน เส้นขนแมวครับผม เยอะครับ นี่ครับ จะเป็นเส้นเส้นตรงนี้ นี่จมูกเต็มครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือเต็ม สุดยอดครับผม เนื้อตะกั่วหลังเรียบ ให้พี่ๆมาชมเป็นจุดจ่ายตังค์ครับผม อันนี้ผมของผมเปิดอยู่ที่ สามพันครับผม พร้อมส่งครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาเนาะ ถ้าเกิดปีหน้าอาจจะถ้า อาจจะแพงหรืออาจจะถูกก็ดูตามสภาพครับ <laughs> นี่ครับ นี่นี่นี่อันนี้ ผมว่ารอยแบบนี้น่าจะมีเหรียญทองแดงน่าจะมีครับ เดี๋ยววันหลังผมหามาให้ชมครับผม วันนี้ผมไปเจอเหรียญหนึ่ง บางคนถามมาว่าทำไมผมต้องเน้นเฉพาะหลวงพ่อไฉนนะครับ พอดีผมหาได้เนาะ หาได้ ผมอยู่จังหวัดขอนแก่น ผมได้แม่บ้านอยู่ทางนี้ ผมได้เมียอยู่ทางนี้เนาะครับ <laughs> เลยหาแบบพระใหม่ดีกว่าพระเก่าๆ บางทีผมไม่ไม่รู้ครับ ผมกลัวเอาของปลอมมาให้พวกพี่ชมแล้วก็เน้นประกันว่าแท้อันนู้นอันนี้นะ ผมกลัวพวกพี่หลวงพ่ออื่นก็มีครับเยอะแยะครับผม นี่อันนี้ผมหาพระใหม่ๆที่ผมจัดหาได้ก็พอรู้เรื่องงูงูปลาปลาไปครับ นี่ครับเผื่อให้พี่พี่ๆมาชมมาดูในการตัดสินใจในการจ่ายตังค์ครับผม เผื่อเป็นความรู้ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดูชมรายละเอียดครับผม นี่เป็นเส้นเป็นเส้นครับผม หลวงพ่อ หรือใครอยากจะเช่าบูชากับผมก็ได้ครับ ทักมาครับผม นี่อันนี้ด้านหลังครับผม นี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าซีลเดิมหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ สร้างน้อยครับผม เก็บเงียบครับผม และเป็นรุ่นที่โชคลาภล้นเหลือครับผม นี่ คนถูกเลขถูกหวยกันเยอะครับผม เมตตามหานิยมค้าขายครับ บางคน โอ้ บางคนก็บูชาตั้งแต่วัดออก เดี๋ยวนี้ก็ใส่เลี่ยมทองกรอบทองหมดแล้วครับ โอเคครับ พร้อมครับ วันนี้มีแค่นี้ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ